สงครามเวียดนามเกิดจากความขัดแย้งของประเทศเวียดนาม ลาว และกัมพูชา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จนกระทั่งกรุงไส้ง่อนถูกยึด เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นสงครามอินโดจีนครั้งที่สอง เป็นการต่อสู้ระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้อย่างเป็นทางการ เวียดนามเหนือได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียต จีน และประเทศพันธมิตรฝ่ายลัทธิคอมมิวนิสต์ เวียดนามใต้ได้รับการสนับสนุนโดยสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย ไทย และประเทศพันธมิตรฝ่ายต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ ซึ่งในระหว่างสงครามมีทหารหลายนาย ได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตลึกลับ รูปร่างคล้ายกับ Bigfoot ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปทำความรู้จักกับมันก่อน ได้ที่คลิป Bigfoot มนุษย์ดึกดำบรรพ์ที่ยังมีลมหายใจได้นะครับ ซึ่งครั้งนี้มันปรากฏตัวที่ประเทศเวียดนาม โดยคนแถบนั้นต่างเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าบาตูตุตหรือที่ทหารอเมริกัน ตั้งชื่อให้มันว่า Rock Ape นั่นเองครับ Finger Hand ในเวียดนามใต้ ช่วงเวลาใกล้พลบค่ำ ทหาร สิบสอง นายกำลังเดินทางกลับไปยังฐานทัพของพวกเขา และคอยสอดส่องระแวดระวังพวกเวียดกง ที่อาจจะโผล่มาจ้าเอ๋พวกเขาได้ทุกเมื่อ จู่ๆ เสียงปืนก็ดังขึ้น ข้าศึกเปิดฉากโจมตีพวกเขา ทหารอเมริกันกลุ่มนั้นยิงสวนพวกเวียดกงกลับไป แต่มีทหารอเมริกันนายหนึ่ง สังเกตเห็นร่างอุ้ยอ้าย ตัวเบ้อเริ่มเฮิ่ม อยู่ตรงหน้า มันสูงราวๆ ห้าถึงเจ็ด ฟุต มีขนสีน้ำตาลเข้ม ปกคลุมทั่วทั้งร่าง มันโผล่มาไม่นานนัก ก่อนจะกระโดดหนีไป สักพักมีเสียงทหารเวียดกงกรีดร้องขึ้นมา ก่อนที่การยิงปะทะจะสิ้นสุดลงชั่วขณะ ไม่นานนักมีเสียงปืนดังขึ้น พวกทหารอเมริกันเหลือบไปเห็นว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตเมื่อกี้นี้ กำลังปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าทหารเวียดกง ทหารอเมริกันทั้ง สิบสอง นาย จึงใช้จังหวะที่ข้าศึกหลุดโฟกัสจากพวกเขา เดินทางกลับไปฐานได้สำเร็จ วันรุ่งขึ้น เหล่าทหารอเมริกัน แจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นให้ผบ.ทราบ เพื่อขออนุญาตกลับไปสำรวจณจุดนั้น ที่พบเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นอีกครั้งได้หรือไม่ ผบ.ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็เซโอเคให้พวกเขาไปได้เลย เมื่อเหล่าทหารไปถึง ก็พบศพของเหล่าทหารเวียดกง นอนตายเกลื่อนกลาดกันอย่างน่าสยดสยอง แววตาของพวกเขา ยังฉายแววความตื่นกลัวสุดขีด แต่ที่น่าแปลกก็คือ บนศพของทหารเวียดกง กลับไม่มีร่องรอยของการโดนสังหาร โดยกระสุนปืนเลยแม้แต่น้อย และมีทหารอีกหลายนาย พบเห็นมัน ซึ่งส่วนใหญ่จะโดนพวกมันโจมตีด้วยหิน ด้วยความที่สมัยนั้นพวกทหารอเมริกัน ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดี ทหารอเมริกันจึงตั้งชื่อให้กับมันว่า Rock Ape ซึ่งตั้งชื่อนี้มาจากพฤติกรรมที่ชอบปาหินของพวกมันนั่นเองครับ การเผชิญหน้ากับ Rock Ape หรือบาตูตุตดำเนินตลอดช่วงสงคราม มีพยานจำนวนมากของทหารกองบินหนึ่งศูนย์หนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังนั่งทานข้าวกันอย่างสบายอารมณ์ พวกเขาเหลือบไปเห็นฝูงบาตูตุตกำลังเดินเรียงแถวผ่านหน้าพวกเขาไป บริเวณเขานุยมอเถา เนินเขาขนาดใหญ่ของยุทธการฟูหลก ด้วยความมืด พวกทหารอเมริกัน ต่างคิดว่านั่นคือทหารเวียดกง จึงไม่รอช้าคว้า เอ็ม สิบหก สาดกระสุน ระคนระเบิดน้อยหน่า ขว้างปาใส่พวกมันทันที เสียงเปรี้ยงป้างตูมตามดังขึ้น จนพวกบาตูตุตตกใจรีบเผ่นแนบเข้าไปในป่า พวกมันคำรามออกมาอย่างดุร้าย ทหารอเมริกันจึงได้รู้ว่าที่ยิงกันไปเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่คน พวกเขาหยุดยิง แล้วเดินเสาะหาศพของพวกมัน ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่ก็ไม่พบแม้แต่ร่างเดียว หรือจะเป็นเรื่องราวของนาวิกโยธินอเมริกันที่เนินเขาในจังหวัดกวางหนาม ทหาร สามสิบ นายได้รับคำสั่งให้มายึดและสังเกตการข้าศึกอยู่บริเวณนี้ พร้อมรายงานผ่านวิทยุมาเป็นระยะระยะด้วย นาวิกโยธินรายงานกลับไปอย่างกระวนกระวายว่า ตอนนี้พวกเขาถูกล้อมไว้ด้วยสิ่งมีชีวิตขนปุยยืนสองขาเหมือนมนุษย์ แน่นอนครับ มันคือบาตุตุต พวกมันกระหน่ำปาหินใส่พวกนาวิกโยธิน จนพวกเขาต้องคว้าปืนและสาดกระสุนตอบโต้พวกมันไป ที่ฐานบัญชาการก็ตามติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พวกเขาได้ยินทั้งเสียงปืน และเสียงกรีดร้องอย่างเสียสติของเหล่าทหาร หลังเหตุการณ์สงบลง ผบ.จึงสั่งให้กำลังเสริม ไปยังบริเวณพื้นที่ และพบทหารหลายนายที่บาดเจ็บ พร้อมกับซากของบาตูตุตหลายตัว นอนตายอยู่ จนกระทั่งปัจจุบัน หลายคนเคลือบแคลงสงสัยและเดากันว่า สิ่งมีชีวิตที่พวกทหารได้พบ คือลิงอูรังอูตัง แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะลิงอูรังอูตังนั้น สูญพันธุ์ไปก่อนที่สงครามเวียดนามจะเริ่มต้นที่ประเทศแห่งนี้ซะอีก สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณ คุณวีรวุฒิจุดสองสามแปด สำหรับเรื่องที่เสนอมาด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าบาตูตุตหรือ Rock Ape มีจริงหรือเปล่า แล้วคิดว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วถ้าใครอยากชมเรื่องราวของ Bigfoot ผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ description ให้นะครับ สำหรับวันนี้ say bye ครับ